เออ
นกยาง
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اجعل اللهم اجعلنا عارفين اللهم اجعلنا مؤمنين اللهم اللهم بارك علمنا اللهم زدنا علوما نافعة اللهم اجعل آخر كلامنا لا إله إلا الله اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم หนังสือทางนำไปสู่อัลลอฮ์จากหลักวิชาจิตวิทยาของอิสลาม หน้าที่เก้าสิบเอ็ดนะ อ่ามนุษยชาติในโลกมีอยู่หลายประเภทนะ ในหนังสืออีกอซุลฮิมัมฟีชะรฮิลฮิกัม นะหนังสือนี้เป็นหนังสือชะรอฮิกัมนะนะภาษาอาหรับนะ ได้กล่าวคือชะรอฮิกัมนี้มันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรล่ะ มันจะเป็นตัวฮิกัมนะฮิกัมสั้นๆคำพูดสั้นๆเหมือนจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรคำคมหรือเป็น
มันสั่น
ตัวมัตตันนั่นแหละเป็นคำคมหรือเป็น วิทยาโวหารอะไรประมาณนั้นดีกว่า วิทยาโวหารสั้นๆที่ต้อง อาศัยคำคำอธิบายถึงจะเข้าใจถึงเป้าหมายเนาะ ฮิกัมฮิกัมนั้นก็คือมันเป็นยาเมาะจากคำว่าฮิกมัตนะ จากคำว่าฮิกมัตนั่นแหละทีนี้ ชะรอฮิกัมนั้น ก็คือมีคนอธิบายตัวฮิกัมนะออกมาอธิบายมีคนอธิบายไว้เยอะแยะมากมายหลายฉบับนะ อีกอซุนฮิมัมนี่ก็เป็นอีกเล่มหนึ่งที่ชะรอ นะ ที่ชะรออ่ามัตตันหอฮิกัมนี่แหละนะก็มีชะรอเยอะแยะมากมาย อ่าบ้านเรานี่ บ้านเราที่นิยมเรียนกันก็เป็น ฮิกัมภาษายาวีชะรอคนที่เขียนนี่ก็เขาก็รวบรวมมาจากภาษาอาหรับและแปลมา ก็ ของอะไรก็โต๊ะปุรมานี่ โต๊ะปุรมานี่นี่อยู่ที่มาเล
อืม
รัฐ บ้านปุรมานี่คือชื่อชื่อหมู่บ้านนะ
ครับที่
ชื่อหมู่บ้าน
มีในห้องสมุด ใช่ของจอห์นเอฟที่ผม
อืม
อ่านเจออยู่
เล่มเล็กๆอ่ะหรือว่าอะไรประวัติ
เป็นสองเล่มเป็นชารอของฮีกัมครับ
อ่า
ของโตอุลามานี่แล้วเขาบอกอธิบาย
อืม
อยู่ปุลปินังเหรอ
อืมปุรบินัง
เยอะนะ
นั่นแหละ ปูเล่านี่ปูเล่าครับปูเล่าแปลว่าอะไร
เกาะ
เกาะเออ นั่นแหละคือ ด้วยบารอกัตของแกนก็บอกว่า บนของบนเกาะนั้นหวานหมดเลย
อืม
อืมก็เรียก
อ๋อเขาเลยชื่อว่าปุรามานิ
ปุรมานี่ อืม อันนี้ผมก็ฟังมาจากโอบามานะ
มันระวัง
เขาเป็นคนการอมัตเลยนะเป็นวะลีอุลลอฮ์ เพราะงั้นหนังสือของแกนี่ ถ้าอ่านแล้วนี่จะพาไปฮะกีกัตหมดเลย ถ้าไปเรียน มุรตะบัตุยะ ยากที่จะเข้าใจเลย
อืม
ไม่เข้าใจ และถ้าคนเรียนคนที่สอนไม่ได้ผ่านความเข้าใจในมุรตะบัตุยะอย่างแจ่มแจ้ง
พาไปไม่ได้
พาไปไม่ได้ ก็จะอ่านและแปลอ่านและแปลแบบพื้นๆแล้วก็จะ ไม่ไม่ลึกซึ้งนะนะไม่ลึกซึ้ง อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าไปเรียนฮิกัมตรงนั้นถ้าจะไปเรียนของเล่มโต๊ะปรมานี่นะ จะต้องผ่านมุรตะบัตุยะก่อน เรียนมนัลซอฟีให้รู้เรื่องก่อน จะไปต่อยอดนะตรงนั้นไปต่อยอด ทีนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเล่มของบาบาเอสปาเยนะแกก็จะเอาอิกัมชะรออิกัมภาษาอาหรับหลายๆเล่มอะเอามาเรียบเรียงใหม่ ในในสำนวนของแกเองนะ เอามาชะรอเล่มนั้นว่าอย่างนั้นเล่มนั้นว่าอย่างนี้ก็เอามาเรียบเรียงไว้ เล่มแกสำเนียงของสำนวนของบาบาเอนี่ก็จะอ่านง่ายเข้าใจง่าย กว่ากินได้หน่อย
ใช่
ของตัวบุรมานี่กินไม่ได้หรอกถ้าเกิดไม่เคยเรียนวิชาพวกนี้มาก่อน
ภาษาจะมาเลมาก
ภาษาภาษานั้นตัว คือคำมันก็ยากแล้วคำที่เขียนก็ยากอีก
เราฟังภาษาก็ไปไม่ได้
อืม มูนี่มูปกติเรากามู
อืม
เราใช้เราใช้กามูมีมวาวใช่ไหมล่ะของแกมูมีมตัวเดียว
โอ้
<laughs> เออมีมตัวเดียว
กลม กักหนึ่ง
อ่ากามูกามูกากับมีมเลย
อ่า
กากามู
อ๋อเขียน
อ่านยาก
มาเรียนปัจจุบันก็ชอบเขียนย่อ
โมเดิร์นนะ
เข้าใจมากไม่ไม่ของแกเป็นโบราณนั่นแหละแต่แกเขียนไม่เหมือนของคนอื่นนี่
ใช่
เขียนไม่เหมือนของคนอื่น
ลอง
เราถ้าเกิดไปไปถึงไปจับมาอ่านไม่เรียนนี่เรียบร้อยเลย
เรื่อง
อืม อาจจะเป็นฮิกมัตเขาเขียนมันยากไง
อืมใช่
กีตาบแต่ก่อนเขียนให้ยากเขียนให้ไม่เข้าใจเพราะว่าป้องกันไม่ให้คนอ่านเอง
อืม
เอาไปอ่านเองแล้วเดี๋ยวเข้าใจไปมั่วๆซั่วๆยุ่งเลย เขาก็เลยเขียนให้มันยากเอาอาหรับมาผสมมั่งอะไรบ้างประมาณนี้แหละแล้วก็เนี่ยเขียนมันคำศัพท์ที่มาอ่านแล้วไม่เข้าใจ อ่าเพื่อที่จะเป็นฮิกมัตให้เราเนี่ยไปหาครู อืม อ่านั่นพูดถึงกิตาฮิกรรมคร่าวๆนะ อ่าในหนังสืออีกอซุนฮิมัมนี้ได้กล่าวไว้ ได้กล่าวเปรียบเทียบไว้ว่า มีประเทศอยู่ประเทศหนึ่งพระมหากษัตริย์ของประเทศนั้นได้ใช้ราชทูต นะประกาศแก่บรรดาประชาชนซึ่งอยู่ในประเทศนั้นว่า พระองค์นั่นแหละคือพระเจ้าแผ่นดิน คือพระเจ้าอยู่หัวของพวกเขาและราชทูตนั่นแหละเป็นราชทูตของเขาด้วย ประชาชนทั้งประเทศก็ได้รับฟังและรับรู้ต่อประกาศดังกล่าว แต่ก็มีประชาชนบางประเภทรับฟังและยอมรับ เชื่อมั่น อ่าบางประเภทนั้นพอเขาบอกว่า มีพระเจ้าอยู่หัวพระเจ้าแผ่นดินอยู่โดยที่ส่งราชทูตมาบอกว่ามีนะพระเจ้าอยู่หัว อยู่ที่นั่นอยู่ที่นี่อย่างนั้นอย่างนี้ คนบางคนพอฟังปุ๊บเชื่อเลย ยอมรับนะ บางประเภทก็ไม่ยอมเชื่อมั่นแต่บางประเภทก็ไม่เชื่อนะ ส่วนประชาชนประเภทที่ยอมเชื่อมั่นนั้นก็แบ่งเป็นสองประเภทอีก คือประเภทที่หนึ่งยอมเชื่อมั่นแต่ก็ไม่ยอมทำตามกฎหมายของกษัตริย์เชื่อว่ากษัตริย์นั้นมี ก็ออกกฎบ้านมากฎหมายบ้านเมืองมาอย่างนี้อย่างนี้แต่ไม่ทำ หรือบางทีก็ทำหรือทำตามบ้างไม่ทำตามบ้างอ่านั่นประเภทที่หนึ่ง ประเภทที่สองยอมรับด้วยและเชื่อมั่นพร้อมทั้งยอมทำตามกฎหมายของพระราชา อันนี้คนต่ออัด <laughs> กฎหมายก็ประกาศมาก็เชื่อฟังไม่ปฏิบัติในสิ่งที่ใช้ละทิ้งในสิ่งที่ห้าม ไม่ละเมิดกฎหมายของพระราชา ทั้งสิ่งที่พระองค์ทรงห้ามและสิ่งที่พระองค์ทรงใช้ทำหมดสิ่งที่ใช้ทำหมดสิ่งที่ห้ามก็ละทิ้งทั้งหมด และบุคคลประเภทที่สองนี้แบ่งเป็นสามจำพวกอีกอ่านะ คือจำพวกที่หนึ่งเป็นผู้ที่ปฏิบัติตามคำสั่งของกษัตริย์ แต่กระทำอยู่แต่ในบ้านของพวกเขาโดยไม่ได้เดินทางไปพบกับกษัตริย์นะ นี่เชื่อฟังและปฏิบัติตามแต่ทำอยู่ที่บ้านและไม่คิดจะไปหากษัตริย์ จำพวกที่สองปฏิบัติตามคำสั่งของกษัตริย์พร้อมทั้งได้เดินทางเพื่อมาพบกับกษัตริย์ นะ จำพวกที่สามปฏิบัติตามคำสั่งของกษัตริย์พร้อมทั้งเดินทางเพื่อไปพบกับกษัตริย์และเขาก็ได้พบกับกษัตริย์แล้ว อ่าแสดงว่าคนอันแรกที่ทำเชื่อและก็ทำตามแต่ไม่ไปหา สองเชื่อทำตามและก็เดินทางไปหาแต่ยังไม่ถึง ยังไม่พบซึ่งไม่รู้ว่าจะได้พบไหม ประเภทที่สามเชื่อทำตามและก็เดินทางไปหาและพบแล้วด้วย สามประเภท อ่านี่เป็นข้อเปรียบเทียบเลยนะ เรื่องดังกล่าวนั้นเป็นการเปรียบเทียบนะกล่าวคือกษัตริย์นั้นก็คืออัลลอฮ์ และราชทูตนั้นก็คือรอซูลุลลอฮ์ นะ อัลลอฮ์ก็ส่งนบีและมาประกาศศาสนามาบอก มาบอกว่าพระองค์นั้นเป็นพระเจ้า มาบอกถึงบัญญัติต่างๆของพระองค์นะให้บาให้ให้บ่าวนี้ได้ปฏิบัติ นะตามพระบัญญัตินั้น และบุคคลที่ยอมเชื่อฟัง ยึดมั่นก็คือมุสลิม เชื่อ ว่ามีอัลลอฮ์เชื่อว่านี่คือรอซูลุลลอฮ์ อันนี้คนนี้เป็นมุสลิม ส่วนบุคคลที่ไม่ยอมยึดมั่นนั้นก็คือกาเฟรปฏิเสธไม่เชื่อ นะนี่เป็นกาเฟรเป็นผู้ปฏิเสธอัลลอฮ์ และบุคคลที่เชื่อมั่นแต่ไม่ยอมทำตามกฎหมายนั่นก็คือมุสลิมที่เนรคุณ ทำชั่วต่ออัลลอฮ์นั่นแหละ รู้อยู่ว่านี่คือคำสั่งของอัลลอฮ์ให้ปฏิบัติไม่ทำรู้อยู่ว่านี่อัลลอฮ์ห้ามไม่ให้ทำสิ่งนี้ก็ยังทำอันนี้เขาเรียกคนชั่ว คนที่เนรคุณ ส่วนบุคคลที่เชื่อมั่นและยอมทำตามกฎหมายนั้นก็คือมุสลิมที่ซอเลห์ที่ดี เชื่อแล้วก็ทำตามตออัตเลยนะอัลลอฮ์ใช้อะไรก็ทำอัลลอฮ์ห้ามอะไรก็ไม่ทำ สิ่งนั้นนั่นเขาเรียกว่าคนที่ซอเลห์มุสลิมที่ดีและ และบุคคลที่ปฏิบัติตามคำสั่งของกฎหมายแต่เขากระทำอยู่ในบ้านโดยไม่ยอมไปพบกษัตริย์ก็คือคนอาบิดเขาเรียก คนอาบิดนี่ก็คือผู้ที่ศรัทธาพร้อมทั้งทำอามันตามฮุกกมชะเราะห์ ทำตามฮุกกมชะเราะห์ทั้งหมดแต่ไม่เคยแสวงหาความใกล้ชิดกับอัลลอฮ์เขาจะทำความรู้จักอัลลอฮ์ด้วยกับเพียงด้วยกับสติปัญญาด้วยกับหลักฐาน ได้แค่มาริฟัตเอติกอดีละนะคนอาบิด และบุคคลที่ปฏิบัติดังกล่าวพร้อมทั้งเขาก็กำลังเดินทางเพื่อไปพบและเข้าเฝ้ากษัตริย์เพื่อจะได้รับความเมตตาโปรดปรานรักใคร่จากอัลลอฮ์นั่นก็คือมูรีดหรือสาลิกเรานี่แหละ คือคนที่เรียนวิชานี้ และก็พยายามที่จะแสวงหาหนทางให้หัวใจของเรานั้นได้ใกล้ชิดกับอัลลอฮ์นั้น นะเขาเรียกคนมูรีดหรือคนสาลิกนั่นแหละ มูรีดก็คือคนที่ปรารถนา มีความปรารถนาที่จะ รู้จักอัลลอฮ์ที่จะไปใกล้ชิดอัลลอฮ์ ส่วนซาลิกนั่นคือคนเดินทาง คนเดินทางนั้นหมายถึงผู้ที่เดินทางด้วยหัวใจ ไปยังอัลลอฮ์นะ ไม่ใช่เดินทางด้วยเท้านี่นะเดินทางด้วยหัวใจ คือผู้ซึ่งมีศรัทธาและทำตามอามานตามฮุกมชะเราะห์อ่าแสดงว่าต้องทำอามานตามฮุกมชะเราะห์นะ ละทิ้งสิ่งที่เป็นความชั่วและทำความดีนั้นที่เราใช้นั้น พร้อมกันนั้นก็ได้ปฏิบัติอามานทางจิตตามหลักการจากวิชานี้ด้วย เพื่ออะไรล่ะเพื่อเป้าหมายก็คือหัวใจนั้นได้ใกล้ชิดอัลลอฮ์นั่นแหละ เพื่อจะได้ซาบซึ้งต่ออัลลอฮ์เข้าถึงอัลลอฮ์ ส่วนบุคคลที่ได้ปฏิบัติดังกล่าวและเขารู้แจ้งเห็นจริงต่ออัลลอฮ์ในจิตของเขาแล้ว พร้อมทั้งมีความซาบซึ้งเข้าถึงอัลลอฮ์คือจิตของเขาไม่ลืมอัลลอฮ์นั่นก็คืออาริฟบิลละห์ละ คนที่ไปถึงอัลลอฮ์แล้วนะตรงนั้นแหละไปพบกับกษัตริย์แล้วนะนั้น ก็เรียกอาริฟบิลละห์ คือผู้ซึ่งรู้จักอัลลอฮ์ผู้ซึ่งเข้าถึงอัลลอฮ์ด้วยจิตนั่นเองเขาเรียกคนอาริฟบิลละห์ แสดงว่าเรานี่เป็นคนซาลิกเป็นผู้ที่กำลังเดินทาง เพื่อไปสู่การรู้จักอัลลอฮ์ตรงนั้นแหละนะถ้ายังเป็นคนซาลิกอยู่ก็ ยังเป็นคนมูริดอยู่แสดงว่าเป้าหมายของเราคืออะไรอาริฟบิลละห์ แต่ถ้าหากว่าเรายังไม่ได้ออกเดินทางเราก็ได้เป็นแค่คนอาบิด นะคนอาบิด เพราะอย่างนี้แหละเราถึงต้องเรียนรู้วิชานี้นะ เพราะถ้าไม่ถ้าหากว่าเราไม่เรียนอย่างเราก็จะไม่รู้เลยว่ามีทางที่จะไป นะถ้าเราไม่เรียนเราก็จะไม่มีทางรู้เลยว่า วิธีการมันจะเดินไปยังไงจะเดินไปไหนจะเดินไปเพื่ออะไรไม่รู้เลยแต่ถ้าเราเรียน แล้วและเราอามัลทางจิตด้วยนั่นก็คือเรารู้แล้วว่าเรากำลังเรียนอะไรเรารู้แล้วว่าเรากำลังจะเดินทางไปไหนและเราก็ได้ก้าวเดินออกไปแล้ว เขาเรียกคนซาลิกเรียกคนมูรีด นะ อ่า มูริด มูริดนี่เป็นคำที่ครูเขาเรียกนะมูริดนะ มาแสดงว่าคนคนนี้นะ อ่าเขามีครูมุรชิดมุครูของเขาที่คอยชี้แนะ ให้เขานั้นเดินทางไปสู่อัลลอฮ์ ครูมุรชิดนั่นก็คือคนที่จูงมือเขาไปสู่อัลลอฮ์นั่นแหละ นะ อ่าคนที่จะเป็นครูมุรชิดได้ต้องเป็นคนอาริฟ อ่า ไปถึงอัลลอฮ์ แต่ว่าระดับขั้นก็มีหลายระดับนะตรงนั้นนะ เราเพียงแต่รู้ แต่เราก็ได้เดินทางส่วนถึงไม่ถึงวัลลอฮุอาลัมมอบหมายอัลลอฮ์ นะนั่นไม่ใช่งานของเราไม่ใช่หน้าที่ของเรา หน้าที่ของเราเราก็ได้ทำตามที่เราทำได้แล้วนะ สรุปความแล้วผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์มีอยู่สามขั้นดังนี้ขั้นที่หนึ่งก็คือคนอาบิด ได้แก่มุสลิมผู้มีความศรัทธาธรรมดา มากมายทั่วไป คือผู้ที่ไม่มีหลักวิชาการนี้นี่คือคนส่วนมาก คนส่วนมากเก้าสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยแหละ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยมั้งที่เป็นคนอาบิดส่วนมากนะ คนอาลิกคนซาลิก ขั้นที่สองก็คือคนซาลิกซึ่งมีหลักการของวิชานี้ได้แก่ ตัวของท่านเองในเวลานี้นะเราที่เรียนวิชานี้เป็นคนซาลิกเขาเรียก ส่วนคนที่สามนั่นก็คือระดับขั้นของคนอาริฟได้แก่มุสลิมผู้มีความศรัทธา ผู้ที่สูงส่งที่อัลลอฮ์ได้เลือกและอินชาอัลลอฮ์ก็อาจจะได้แก่ตัวท่านเองต่อไปในวันข้างหน้าก็อาจจะเป็นได้อามีน เราอามีนนะถือว่าเป็นดุอาที่ครูเขาขอไว้นะ และท่านก็เป็นอีกผู้หนึ่งเหมือนกันที่เป็นผู้โชคดีมีวาสนา เพราะว่าท่านได้มีหลักวิชานี้ และขอให้ท่านพยายามขยันปฏิบัติการฝึกจิตดังอามานที่ได้กล่าวมาแล้ว เพราะนี่แหละคือทางนำไปสู่อัลลอฮ์ดังที่ผมได้ตั้งชื่อที่ปกหนังสือนี้อ่านี่ท่านก็ได้บอก อันนี้เราก็ไม่ต้องอธิบายอะไรเพิ่มเติมมากมายนะตรงตัวตรงไปตรงมา ถ้าหากมีผู้ใดได้กล่าวว่าวิถีทางที่จะเข้าถึงอัลลอฮ์ด้วยจิตนั้นเป็นไปไม่ได้ในบุคคลเช่นพวกเราท่านในยุคสมัยนี้ นั่นเป็นการเข้าใจผิดนะนี่ครูอลีเชยาว่า แล้วเราไม่เชื่อแกได้เชื่อใครอ่ะ ใช่ไหมล่ะ บางคนบอกว่าไม่มีแล้วยุคสมัยนี้คนอาริฟคนวาลียุลลอฮ์ไม่มี นะไม่มีเพราะเราไม่เคยเจอ ไม่ใช่ไม่มีเพราะไม่มี ไม่มีเพราะเราไม่เคยเจอถึงบางทีอยู่ต่อหน้าเราเราก็ไม่รู้ นะ เราก็ไม่รู้เพราะเรา บางทีมัน คือยังไงก็เรียกว่า มันสว่างเกินนะเราเราไม่เห็นนะเราไม่รู้จักมาก่อนนะ
ไม่มี
เราไม่รู้จักมาก่อน เราไม่รู้จักมาก่อนเขาบอกมนุษย์ต่างดาวสามารถจำแลงได้เหมือนมนุษย์ มาอยู่ต่อหน้าเราเราก็ไม่รู้ว่ามนุษย์ต่างดาว เราไม่รู้สิฟัตของมนุษย์ต่างดาวใช่ไหมล่ะ
อ๋อมันต้องคนระดับเดียวกันใช่ไหมหมอถึงจะ
คนเรียนเขารู้กันอยู่แล้ว
อ๋ออายุเท่ากันเนี่ย
อ่าเขารู้กันอยู่แล้ว
อ่า
พวกเขาบอกว่าอยู่กับคนอาเลมนั้นให้ระวังคำพูด อยู่กับคนอาริฟให้ระวังความคิด <laughs> เขารู้ถึงจิตใจของเราด้วยซ้ำว่าเรารู้สึกยังไงเราคิดอะไรนะ อืมเพราะฉะนั้นซาโมซาโมอาริฟนั้นเขารู้กันอยู่เขาเจอกัน เขาเจอกันไม่ใช่ว่าเขาไม่เจอคนอาริฟนั้น ถึงแม้เขาร่างกายเขาไม่เจอแต่รู้เขาเจอกัน คนอาริฟนะ เรานี้เราได้แต่พูดฟังที่เขาเล่ามานะ ว่าไปเรียนรู้เราก็เรียนเราอยู่ในระดับชั้นของคนมูริดของคนซาลิกก็อัลฮัมดุลิลละห์ก็ยังดีนะ และถ้าเขาเขายึดมั่นในจิตของเขาเช่นนั้นด้วยแล้วก็จะทำให้เขาตกศาสนาได้ฮะนี่ ถ้าใครที่บอกว่า เป็นไปไม่ได้ที่บุคคลในยุคสมัยนี้จะเป็นจะเข้าถึงอัลลอฮ์ด้วยจิตนั้น นะเป็นนั่นเป็นการเข้าใจผิดนะและถ้ายึดมั่นในจิตของเขาเช่นนั้นด้วยแล้วก็จะทำให้เขาตกศาสนาได้นะ เพราะการยึดมั่นศรัทธาดังกล่าว มันก็เหมือนกับเขาปฏิเสธต่อความสามารถของอัลลอฮ์นั่นแหละ เออใช่ไหมล่ะเราไปบอกว่าเป็นไปไม่ได้มุสตะฮีน ใช่ไหมมุสตะฮีนอากาลในการที่จะมีคนอาริฟในการที่ จะมี คนวะลียุลลอฮ์ทั้งทั้งที่มันเป็นสิ่งที่ฮารุสปดากาลเท่านั้น นะนั่นแหละ ซึ่งก็หมายความว่าเขาได้ปฏิเสธต่อคุณลักษณะสิฟัตของอัลลอฮ์ และการที่ที่จะเข้าถึงอัลลอฮ์ด้วยจิตนั้นก็เป็นความสามารถของอัลลอฮ์ซึ่งอาจจะให้เป็นไปและให้เกิดขึ้นกับท่านก็อาจจะเป็นได้ แล้วแต่ความประสงค์ของอัลลอฮ์นะ และเช่นเดียวกันถ้าผู้ใดปฏิเสธและไม่ยอมรับวิชานี้ผู้นั้นก็จะได้รับความขาดทุนและโชคร้ายเป็นอย่างมากทีเดียว เพราะว่าการซาบซึ้งต่ออัลลอฮ์อย่างเต็มเปี่ยมอย่างแท้จริง ก็ไม่อาจจะมีได้แก่เขา เหมือนเราละหมาดในทุกวันนี้เราว่าทำไมล่ะเราละหมาดแล้วยังหัวใจไม่นึกถึงอัลลอฮ์ทำไมเราละหมาดแล้วยังทำความชั่วอยู่ ทำไมพอละหมาดแล้วนึกถึงอะไรสระตะ ลืมลืมพอละหมาดปุ๊บนึกออกทันที ทำไมล่ะเพราะเราไม่มีความซาบซึ้งในละหมาดอะไร เราเข้าไม่ถึงความลึกซึ้งของละหมาดเราเข้าไม่ถึง วิญญาณของละหมาดบางคน บางคนบอกว่าเราเข้าไม่ถึงตัวในของการละหมาด นะบาเตนของละหมาด บางคนบอกว่าละหมาดบาเตนละหมาดบาเตนไม่ต้องละหมาดแล้วนั่งเฉยๆถึงเวลาละหมาดคุณละหมาดไปละหมาดบาเตนไม่ใช่ ขณะที่เราละหมาดซาฮิรนั้นเรามีละหมาดบาเตนข้างในด้วยแต่เราเนะเข้าไม่ถึงมัน เราก็ได้ไล่ละหมาดแต่ข้างนอกไม่มีความซาบซึ้งไม่มีความ หวานชื่นไม่มีความสุขกับการละหมาดเพราะฉะนั้น ละหมาดจึง ไม่ได้ปกป้องเราจากความชั่ว เนาะนั่นแหละ นี่เราเรียนวิชานี้แหละเพื่อจะให้เรานั้นเข้าถึงบาเตนของละหมาดนะ เข้าถึงวิญญาณของละหมาดนั้น อ่า และคนคนนั้นก็ได้ถูกล่อลวงจากชัยฏอนมารร้าย ซึ่งมันไม่ต้องการให้เขารู้ผู้นั้นซาบซึ้งเข้าถึงต่ออัลลอฮ์ และถ้าผู้ใดปฏิเสธพร้อมหักห้ามต่อผู้อื่นไม่ให้ศึกษาหลักวิชานี้นะ ก็เปรียบเสมือนกับคนนั้นเป็นชัยฏอนมารร้ายล่อลวงไม่ให้มุสลิมได้ซาบซึ้งต่ออัลลอฮ์ และความขาดทุน ผลเสียหายอันยิ่งใหญ่ ก็จะได้แก่คนผู้นั้นโดยที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ และจากหลักวิชานี้แหละ ถ้าท่านซาบซึ้งแล้วจะทำให้ท่านเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบ และเป็นผู้ที่มีสติ ปัญญาสูงส่งเพราะว่าท่านได้เลือกตัวเองเข้าไปเป็นชาวสวรรค์ ในโลกนี้และโลกหน้า และนี่แหละคือจุดประสงค์อันแท้จริงของหลักศาสนาอิสลามคือต้องการให้มุสลิมได้เป็นชาวสวรรค์ในโลกนี้และโลกหน้า ไม่ใช่ว่าอิสลามเพ่งเล็งต่อผลได้ในโลกหน้าแต่อย่างเดียว อิสลามมีผลแก่มุสลิม ซึ่งได้เข้าใจศาสนาทั้งโลกนี้และโลกหน้า และด้วยตามหลักจิตวิทยาของอิสลามนี่แหละท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า อันอิสลามุยะยะลูวะลายุลาอะลัยฮิ ความว่าอิสลามนั้นสูงเด่นไม่มีอะไรเลยที่จะสูงเด่นกว่าอิสลาม เพราะอิสลามจะเตรียมพร้อมสรรพไว้ให้แก่ท่านแล้วทั้งสวงสวรรค์ในโลกนี้และโลกหน้า เว้นแต่ท่านเท่านั้นที่คิดจะเข้าหรือไม่เข้าเท่านั้นเอง ต่อไปนี้ก็เป็นช่วงสุดท้ายของวิชานี้ผมจะพาท่านไปพบกับวิธีการปฏิบัติเพื่อจะทำให้ท่านเจ็บได้อย่างสบายตายโดยอร่อย ความหมายก็คือเมื่อท่านเจ็บ ท่านก็จะได้มีความรู้สึกสบายทั้งกายและใจ และเมื่อท่านตาท่านถึงที่ถึงตายเออถึงที่ตายและเมื่อท่านถึงที่ตายท่านก็จะรับความสุขความอร่อยจากการตายของท่าน เจ็บให้สบายตายให้อร่อย อ่าอีกสักนิดนะ กำลังมัน <laughs> เออ ท่านพี่น้องที่เคารพทั้งหลายช่วงเวลาสำคัญที่ท่านรอคอยก็มาถึงแล้ว ก็คือช่วงสุดท้ายของวิชานี้ซึ่งจะบรรยายเกี่ยวกับช่วงสุดท้ายของชีวิตท่าน อันเป็นตอนจบของวิชานี้ และตอนจบของบทบาทการแสดงของท่านก็คือการเจ็บตาย ท่านก็รู้แก่ใจดีแล้วว่าความตายนั้นมีจริงและทุกๆชีวิตจะต้องประสบกับมันดังได้มีคำกล่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่ากุลลุนัฟซินซาอิกะตุลเมาตทุกๆสิ่งมีชีวิตนั้นต้องลิ้มรสความตายทุกๆสิ่งที่มีวิญญาณนะ ทุกๆสิ่งที่มีวิญญาณต้องตายหมด แม้แต่มาลาอิกะฮ์ที่ถอดวิญญาณนั้นก็ต้องตายเหมือนกันต้องถอดวิญญาณตัวเองเป็นคนสุดท้าย นะ ความตายจะมาถึงทุกๆคนรวมทั้งตัวของท่านเองด้วย อาจจะเป็นวินาทีใดวินาทีหนึ่งข้างหน้าก็ได้ ถ้าหากจะถามว่าทำไมหนอท่านจึงกลัวนักกลัวหนากับความตาย ท่านก็จะตอบว่าเป็นเพราะว่าท่านไม่ได้เตรียมตัวของท่านไว้พร้อมก่อนที่จะเผชิญกับมัน เพราะฉะนั้นท่านจงเตรียมตัวตายไว้ได้แล้วณบัดนี้ เพราะความตายนั้นใกล้จะมาเยือนท่านเต็มทีแล้วและมันอาจจะมาถึงตัวท่านโดยท่านไม่รู้ตัวก่อนที่ความตายจะมาถึงตัวท่านนั้นท่านเองก็ไม่อาจรู้ได้ว่ามันจะมาพบกับท่านในเวลาไหนในสถานที่ใดและในเหตุการณ์ลักษณะเช่นใด ดังนั้น ขอให้ท่านจงคิดว่าต่อไปฉันต้องตายต่อไปฉันต้องตายเพื่อว่าท่านจะได้เตรียมตัวที่จะพบกับมันได้แล้ว ตัวท่านเองก็อาจจะมีประสบการณ์ได้ยินกับหูและได้ดูผ่านสายตาของท่านมามากแล้วว่า มีมนุษย์มากมายด้วยกันซึ่งก่อนจะตายเขาจะมีลักษณะดิ้นรนกระวนกระวายเจ็บปวดอย่างที่สุด และจิตใจของท่านก็ถามตัวเองว่าต่อไปฉันจะต้องอยู่ในสภาพอย่างนี้หรือ จิตของท่านก็จะตอบเองโดยฉับพลันว่าไม่ไม่ฉันจะต้องไม่ตายในสภาพนี้ ฉันจะต้องตายอย่างสงบอย่างเป็นสุข แต่วิธีการใดเล่าที่ท่านจะปฏิบัติเพื่อจะตายได้อย่างเป็นสุขนี่สิเป็นข้อที่น่าคิดอย่างยิ่ง ท่านอย่าได้เป็นทุกข์อย่าได้เป็นห่วงทุกข์ร้อนต่อเรื่องดังกล่าวเลย ถ้าท่านทำตามที่ผมจะกล่าวต่อไปท่านก็จะได้รับความสมหวังตามใจหมายอินชาอัลลอฮ์ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า ลิกุลลิดาอินดาวาอุนอิลลัลเมาตุ ทุกโรคภัยไข้เจ็บนั้นมียาบำบัดรักษายกเว้นแต่ความตายเท่านั้น ท่านก็เคยได้พบกับความเจ็บปวดต่างๆนานากันมาแล้ว และท่านก็ได้ตระหนักถึงความเจ็บอย่างแสนสาหัสที่ท่านเคยประสบมาแล้วว่า มันทำให้ท่านมีอาการทั้งทางจิตและทางกายเป็นอย่างไร และท่านจงอย่าลืมว่าเจ็บใดหนอจะเจ็บเท่าเจ็บตาย และการเจ็บตายนี่แหละเป็นการเจ็บอย่างแสนสาหัส เป็นการเจ็บสุดชีวิตของท่านเป็นความเจ็บซึ่งมาพร้อมกับความตาย การปฏิบัติให้ได้มาซึ่งการเจ็บอย่างสบายตายอย่างอร่อยแก่ท่านก็คือเมื่อท่านได้รับความเจ็บความไม่สบายโดยเฉพาะอย่างยิ่งความเจ็บซึ่งนำมาซึ่งความตายแก่ท่าน ขอให้ท่านได้พยายามทำการเตาบัตต่ออัลลอฮ์ให้มากๆอ่านั่นเพราะฉะนั้นถ้าเราเจ็บป่วยนะให้เราเตาบัตได้มากๆนะ และให้ท่านอ่านอะไรต่ออะไรที่ท่านรู้ว่ามันมีประโยชน์เตรียมไว้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อท่านเกิดเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมาไม่ว่าจะเจ็บอะไรให้ท่านอ่านสุเราะห์กุลฮุวัลลอฮ์หนึ่งร้อยครั้ง เพราะท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้มีใจความว่าผู้ใดเกิดความเจ็บป่วยแล้วเขาได้อ่านกุลฮุวัลลอฮ์ จนจบต้นโดยเริ่มจากบิสมิลลาห์จำนวนร้อยต้นในเวลาที่เขาเจ็บป่วย และเผอิญเขาได้ตายด้วยการเจ็บดังกล่าวดังนั้นเขาก็จะพ้นจากการถูกทำโทษในกุโบร์ อ่านี่อ่านกุลฮุวัลลอฮ์นะ เมื่อท่านรู้สึกเจ็บให้ท่านเพ่งเล็งให้ซึ้งในจิตเสียว่าความเจ็บนั้นมาจากอัลลอฮ์และในเวลานี้อัลลอฮ์ประสงค์ที่จะประพันธ์ให้ท่านได้แสดงบทบาทของคนที่รับความเจ็บ ท่านจึงต้องแสดงบทคนเจ็บไปตามบทผู้กำกับคืออัลลอฮ์ กำหนดให้ท่านแสดงเมื่อท่านคิดเช่นนี้แล้วจิตของท่านก็จะสงบนึกถึงอัลลอฮ์และยอมรับในความเจ็บนั้น ปัญหาคือเวลาเราเจ็บเรามักจะกระวนกระวายใจ ใจของเราไม่สงบเราจะกังวลโน่นกังวลนี่กังวลว่าเราจะหายเมื่อไหร่กังวลว่าใครจะทำนั่นทำนี่ให้เราไหม กังวลเรื่องงานกังวลเรื่องเงินกังวลเรื่องโน่นเรื่องนี้ไปทั้งหมดจน มองไม่เห็นว่าความเจ็บป่วยนี้มาจากอัลลอฮ์ นะ เพราะฉะนั้นนี่แหละแทงตรงจุด มองให้เห็นว่าความเจ็บป่วยนั้นมาจากอัลลอฮ์นะแล้วก็ยอมรับในความเจ็บป่วยนั้นนะ และท่านก็ และท่านก็ได้มีผู้ให้กำลังใจอย่างดีเลิศที่สุดคืออัลลอฮ์ ซึ่งเป็นเจ้าของความเจ็บปวดนั้น ความเจ็บก็อาจบรรเทาลงได้ด้วยถ้าท่านทำได้ตามที่ได้กล่าวนี้ ท่านก็เจ็บแต่กายเท่านั้นแต่ในจิตของท่านสบาย นะ วัลลอฮุอะลัม เหมือนเรารำคาญนะเรารำคาญเรานั่งทำอะไรแล้วได้ยินเสียงจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กนกร้องบ้างรถวิ่งผ่านบ้าง นะถ้าใจเราไปกับมันนะมันก็ไม่มีทางสงบ เราก็ไม่มีทางมีสมาธิทำอะไรได้รำคาญตลอด เราห้ามมันไม่ได้แต่ใจเราเราห้ามได้ เพราะฉะนั้นเหมือนกัน เราเจ็บปวดทรมาน เราอย่าปล่อยใจของเราไปกับความเจ็บปวด แต่มองที่มาของความเจ็บปวดนั้นความเจ็บปวดนั้นมาจากอัลลอฮ์เพราะฉะนั้นถึงแม้เราจะเจ็บ ถามว่าเจ็บเท่าเดิมไหมเจ็บเท่าเดิมแต่ใจของเราสงบ ถูกไหม กับเจ็บเท่านั้นแต่ใจไม่สงบมันจะยิ่งทวีคูณความเจ็บในความรู้สึกเข้าไปอีก ใจก็ไม่สงบนะแต่ถ้าเจ็บเท่าเดิมแต่ใจสงบ ความเจ็บนั้นมันเป็นเพียงความรู้สึก นะ มองให้เห็นที่มาของมัน วัลลอฮุอาลัม